อาจจะคนละ200เนี่ย โอ้ยที่มันทำเป็นเนี่ยวะ เอาอีกเก
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เพจนะครับ เอี๋ยวลั่นทุ่งแล้วก็ช่อง YouTube ว้า แสบแสบคอ เดี๋ยวเราก็มาขึ้น ขี้ไก่ครับขี้ไก่ นี่ครับ เราจะมารีวิวขี้ไก่วันนี้ โอ้ โอ้ แน่นเปี้ยเลยครับ ขี้ไก่นะครับใครสนใจ ยังไม่ชินจมูกนะครับ นี่ก็มาดูวิธีการขึ้นนะครับคนงานนะครับเร็วมากเลย อันนี้เราต้องนับด้วยไหม เอาแล้วนับอยู่ไหน
ถ้านับไปแล้วนับเป็นแถว
อ๋อนับเป็นแถวไว้แล้วโอ้ดี คือไม่ต้องมานี่ทีหลังใช่ไหม อ๋อ
น้ำเรื่อง
นับเป็นแถวไว้แล้ว นับเป็นแถวไว้แล้วแถวละเท่าไหร่
มันต้องหา100 กว่า
อ๋อ100 กว่าอู้นับเป็นแถวอันนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าคนขึ้นก็จะยกง่ายนะครับ ดูพนักงานแต่ละคนดูครับ นี่ครับอันนี้หล่อที่สุด หล่อที่สุดใช่ไหม หล่อที่สุด อันนี้ก็นี่ ถุงอัดแน่นเลยครับนี่ถ้าใส่คุประมาณกี่คุ
มันก็ประมาณ3-4 คุ
สี่คุ สี่คุถังใช่ไหม อู้ นี่ครับอู้เราต้องหลบเขาก่อน เดี๋ยว10 ล้อจะเหยียบเอา นี่ก็พนักงานขับรถนะครับ ขับ10 ล้อ ใครสนใจก็ สอบถามผมได้นะครับ ในเฟซผมก็ได้ สอบถามราคากันได้นะครับอันนี้ก็จะเอาไปส่งลูกค้านะครับ ราคาก็เดี๋ยว ก็โทรมาแล้วกัน นะครับ ขี้ไก่ มีเยอะครับมีเยอะอันนี้เอาไปส่งที่อำนาจนะครับไปส่งที่อำนาจ ขึ้นเร็วมาก ก็นี่ก็จะเรียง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  นี่ครับ มีคอกไหนยังไม่โกยใส่ถุงปุ๋ยบ้าง
นู่นค่ะกำลังซักอยู่
อ๋อกำลังตักอยู่นู่น โอ้ เยอะมากเลย สอบหนึ่งหนักไหม อยากชั่งดูนะว่ามันกระสอบละกี่โล มันจะได้เฉลี่ยได้ มันจะได้เฉลี่ยขึ้นรถได้ ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ อันนี้คนงานบอกว่าประมาณ12 13 14แบบแล้วแต่บางถุงก็อยู่ประมาณนี้ นี่ครับเป็นร่องสายพาน เรียงอย่างเนียบเลย เนี่ยคนงานเรียงครับข้างบนครับ แล้วก็มี นู่นกำลังโกยอยู่ มันจะไปมันไปเละตุ้มเป๊ะเลย อย่างนี้แหละครับ ฟาร์มไก่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่ครับนี่ก็กำลังโกยใส่ถุง แล้วก็ผูก ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่ ขี้ไก่สวยนะ ขี้ไก่สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ว่าส่วนผสมเยอะไหมหรือยังไง นะครับ นี่ผม มารับขี้ไก่แล้วก็ไปส่งลูกค้านะครับ ใครสนใจ นะครับ ก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ผสมแกบบ้างอะไรบ้างนะครับแต่แกบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก เตะจมูกเลย สุดๆ นี่กำลังขึ้นตัวแม่อยู่ กำลังขึ้นตัวแม่อยู่ เยอะมาก ก็จะมีรถไถเล็กหรือเปล่า ตอนเขาเก็บกู้ ตอนเขาเก็บกู้โอ้นี่นับเป็นแถว คั่น ไว้ว่า เท่าไหร่เท่าไหร่นี่คั่นไว้อย่างเงี้ย คงจะเป็นรู้แล้วว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ นับล็อกไว้ โอ้พนักงาน10 กว่าคนนะครับ ขึ้นเร็วนะครับ แต่ตอนลงไม่รู้ว่า จะยังไง ต้องรอ ดูตอนต่อไปนะครับ ไก่อันแน่นมากเลยแน่น แน่นมาก แน่นมากคนงานก็นี่ครับ ก็สนใจก็สอบถามกันมาได้ครับ เบอร์โทรผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบน นี่ครับ อ๋อ น้ำมาจากไหนอ่ะ น้ำแตก แสดงว่าเสารั่วแล้วนะเนี่ย เสารั่วแล้ว น้ำออกมาแล้ว เจอกะลาปาล์มเลยครับ ต้องล้างรถ ยังไม่ได้ล้างเลย เจอทั้งกะลาทั้งเศษหินเศษหิน เราต้องหารอยรั่วก่อน ไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหน ออกตรงไหน ปะไม่อยู่แล้ว ต้องหารอยเชื่อม น้ำเริ่มไหลออกแล้ว นี่เจอรอยรั่วแล้ว โอ้ เต็มแล้ว เต็มบึ้แล้ว นี่ครับ มีคนงานอยู่ข้างหลังอีก ตัวแม่จะขึ้นอยู่ประมาณ 800 นะครับ 800 โอ้ ขึ้นแบบไวมากเลย จะเรียงเป็นชั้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 น เป็นช่องช่อง ไม่รู้ว่าตอนลงจะลงง่ายหรือเปล่าเนาะ ก็สนใจก็โทรสอบถามมาแล้วกันนะครับ นะครับ ใครสนใจขี้ไก่นะครับ ไปส่งถึงที่ครับ ไปส่งถึงที่ ถุงละเท่าไหร่เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน ถุงละเท่าไหร่แล้วก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจขี้ไก่ก็ 082 1351 1351392 หรือว่า 083 264 5541 ครับ ID Line ของผมนะครับ ก็โทรมาแล้วกันนะครับ สอบถามกันได้ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ